She has moved on, and you should too.
People don't just vanish.
Arson, bribery, murder.
People love their secrets.
Don't go down this path. Stay here in this life. That machine of yours, how close can you get before the illusion's broken?
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ MovieGuru ครับ รายการเพื่อคนรักหนัง เพราะเราจะช่วยคุณดูหนังเก่งขึ้นนะครับ ในช่วง MovieGuru Focus ครับ เราจะมาโฟกัสกันกับภาพยนตร์เรื่อง A Writer's Odyssey ครับ ภาพยนตร์แอคชั่นแฟนตาซีฟอร์มยักษ์จากประเทศจีนครับ ที่ทำรายได้ที่นั่นถล่มทลายมาแล้ว ในช่วง MovieGuru Focus นะครับชายจะพาคุณผู้ชมไปโฟกัสกันต่อนะครับกับภาพยนตร์เรื่อง The Misfits ภาพยนตร์แนวโจรกรรมแอคชั่นที่น่าตื่นเต้นนะครับซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้ก็มีนักแสดงดังๆ อย่าง Pierce Brosnan นะครับ Jamie Chung Tim Roth Nick Cannon และไมค์ พิรัชต์หรือว่าไมค์ ดิแอนเจโลนะครับนักแสดงชาวไทยของเรานั่นเอง ซึ่งก็เป็นการโกอินเตอร์สู่ฮอลลีวูดตามที่เขาฝันเอาไว้นั่นเอง
Keep moving, keep moving.
The only way this is going to run smoothly is if the prison isn't running smoothly.
Are you aware of how many violations you have going on here?
Keep pushing, keep pushing. No matter how hard they try, they know that they can't stop the mission.
You serious?
With explosives? I'm always serious. Total lockdown.
We ain't gon' never stop. Good luck trying to catch us.
It would be a shame if we die without saying our feelings.
I don't date men. I kill them.
This is not good.
We ain't gon' never stop.
ในช่วง MovieGuru Spotlight สัปดาห์นี้เนี่ยนะครับชายจะพาคุณผู้ชมไปส่อง Spotlight ให้กับเรื่องราวเบื้องลึกเบื้องหลังและบทสัมภาษณ์ของการทำงานในภาพยนตร์เรื่อง Space Jam: A New Legacy กันครับ นอกจากภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับจะมาเอาใจคนที่ชื่นชอบนักกีฬาบาสเกตบอลคนดังแห่งยุคอย่าง LeBron James แล้วนะครับเรื่องนี้ก็ยังเอาใจผู้ที่ชื่นชอบตัวละคร Looney Tunes และก็ตัวการ์ตูนมากมายที่ยกทัพกันมาแสดงกันเพียบเลยด้วยนะครับและก็ยังถือว่าเป็นการเฉลิมฉลองครบรอบ 25 ปีของการกลับมาฉายภาพยนตร์ Space Jam กันอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่ฉายฉบับดั้งเดิมไปนะครับเมื่อปี 1996 ในช่วง Movie Guru Spotlight นะครับมาส่อง Spotlight กันต่อให้กับภาพยนตร์เรื่อง The Suicide Squad ครับซึ่งเป็นภาพยนตร์รวมดาราและนักแสดงดัง ๆ มากมายเลย พร้อมฉากแอคชั่นที่ตื่นตานะครับที่ผู้กำกับเจมส์กันตั้งใจที่จะใช้ motion capture สำหรับฉากผาดโผนเพื่อถ่ายทอดฉากต่างๆ ให้สมจริงนะครับทีมนักแสดงผาดโผนทีมออกแบบฉากและทีมกล้องเนี่ยนะครับจึงต้องแม่นยำในทุกจุดนะครับเพื่อที่จะถ่ายทอดฉากแอคชั่นให้สมบูรณ์แบบที่สุดนะครับและสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับชายก็ยังมีเรื่องราวการทำงานที่น่าสนใจของ The Suicide Squad มาให้ได้ชมกันอีกครั้งครับในช่วง Movie Guru Spotlight ครับ
Superhero movies should be fun and should be bonkers.
That is your hand. Very good.
He knows how to do the comedy things, the ha-has, and all the actions, the boom booms, and combine those to make a nice, tasty snack of dopeness.
I thought you were the crazy one.
I am. <laughs> What are you in your underwear?